ชาวเลทุกกลุ่ม แม้ว่าจะเป็นกลุ่มที่มีสัญชาติ บัตรประชาชน แต่ส่วนใหญ่ก็พบว่าผืนดินที่เคยอยู่อาศัย เคยทำมาหากิน และเคยเดินทางผ่านไปมานานนับร้อยปี ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ได้ถูกจับจองครอบครอง หรือประกาศเป็นพื้นที่คุ้มครอง สาเหตุที่ทำให้ชาวเลส่วนใหญ่ ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ทั้งๆที่เป็นผู้อยู่อาศัยและทำมาหากินในบริเวณนี้มาเนิ่นนานเนื่องจาก การไม่ติดยึดกับการครอบครองกรรมสิทธิ์ที่ดินใดๆ ชาวเลมีระบบคิดว่าทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นที่ดิน พื้นที่ชายฝั่ง หาดทราย รวมทั้งทรัพยากรสัตว์น้ำในทะเล เป็นสิ่งที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้ทรัพยากรต่างๆได้ โดยหลักสิทธิชุมชน และการเอื้อเฟื้อต่อกัน การอยู่อาศัยและใช้พื้นที่สืบเนื่องกันมา ก็น่าจะเป็นเครื่องรับรองสิทธิ์ในตัวเองอยู่แล้ว นอกจากนั้น ในสมัยก่อน ชาวเลและคนในท้องถิ่นไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากนัก เพราะชาวเลมักจะเกรงกลัวคนแปลกหน้า โดยเฉพาะผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้นำ หรือผู้ที่มีอำนาจอิทธิพล อีกทั้งทัศนคติของคนในท้องถิ่นส่วนหนึ่งต่อชาวเล ก็เป็นไปในเชิงลบ ดังนั้นชาวเลจึงไม่ได้รับความสนใจจากคนภายนอกและหน่วยงานรัฐ ไม่มีผู้ใดเข้ามาช่วยสนับสนุนการปกป้องคุ้มครองสิทธิของคนกลุ่มนี้ โดยเฉพาะสิทธิในที่ดินอยู่อาศัย รวมถึงชาวเลเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมที่ไม่รู้หนังสือ ไม่รู้กฎหมาย จึงเชื่อคนง่าย และไม่รู้เท่าทันคนภายนอกที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ต่างๆ แม้ในปัจจุบันชาวเลจะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้ว แต่คนรุ่นเก่าที่ไม่รู้หนังสือ หรือคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่รู้เท่าทันคนภายนอก ก็ถูกหลอกลวงอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนั้นชาวเลบางคนก็ขายที่ดิน หรือแลกเปลี่ยนที่ดินกับข้าวของจำเป็น โดยรู้เท่าไม่ถึงการ การที่ชาวเลไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของครอบครัว ชุมชน และทำให้ไม่ได้รับสาธารณูปโภค และบริการที่เหมาะสมและพอเพียง บ้านบางหลังในชุมชนถูกไล่รื้อ ทำให้ขาดที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานของชีวิต ในขณะที่ชายฝั่งทะเลอันดามัน พัฒนาไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก มีโรงแรม รีสอร์ท ที่พักอาศัยหรูหราราคาแพง สำหรับคนไทยและต่างชาติที่มีสตางค์จ่าย แต่ชาวเลซึ่งเป็นชนพื้นเมือง อยู่อาศัยและทำมาหากินในบริเวณนี้มายาวนาน กลับถูกละเลยและทอดทิ้ง มรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่ากำลังจะสูญหายไป ท่ามกลางการเข้ามาของกระแสทุนและพาณิชย์นิยม การปกป้องคุ้มครองผู้คนและวัฒนธรรมที่เปราะบางเช่นนี้ จึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง ก่อนที่ประเทศไทยจะสูญเสียวิถีวัฒนธรรม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ไปอย่างไม่มีวันย้อนกลับมาได้